สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมพบกับช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สาม เดือน สิบเอ็ด กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายอีกแล้วนะครับ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า ถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับกันเลยนะครับผม มาที่เขตจับระดับต่ำนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายไปดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ ครับ สภาพอากาศถุงทรายในเขตจับระดับสูงโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย